พี่ฮับ พี่ฮับ เติม Robux ร้านไหนดีฮับ
โอ้โห สุลต่านอย่างพี่ต้องร้านนี้เท่านั้นน้อง Bubble Shop บริการเติม Robux มีทั้งแบบ ไอ ดี Pass และแบบเซิร์ฟเวอร์ วี ไอ พี และมีบริการกด game pass ราคาถูกแถมยังมีบริการรับฟาร์ม map ต่างๆ เติมถูกเติมไว เติมที่ Bubble Shop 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 เป็นไง มีเอ็กโคด้วย Anime Roulette ครับทุกคนหลังจากคลิปที่แล้วนะครับผมที่เราได้ของไอเซนไปนะทุกคนคลิปนี้ครับมันมีอัปเดตเข้ามาใหม่นะทุกคนเป็นอัปเดตของ One Piece นะครับผมในแคว้นวาโนะนะทุกคน หลังจากนั้นครับทุกคนหลังจากที่ผมได้ไอเซนนะครับผมผมก็ได้เจ้านี่มาทุกคนในอัปเดตใหม่ครับ หนึ่งในสามสิบสองล้านครับทุกคนน่าจะเป็นของโซโลนะครับผมซานโทเรียวป่ะทุกคน อันนี้อ่านไม่ออกเหมือนกันนะครับผมเป็นไงทุกคนสวยมากนะสำหรับเอฟเฟกต์ของโซโลนะทุกคนวิชาสามดาบนะครับผมเดินก็จะเป็นอย่างนี้เป็นไง แล้วก็อีกอันที่เราได้มาครับทุกคนนั่นก็คือเกียร์ซีครับทุกคนหนึ่งในสามสิบห้าล้านครับเป็นเอ่อฉายาใหม่ที่ถูกเพิ่มเข้ามาในอัปเดตนี้เหมือนกันครับทุกคนผมได้มาครอบครองถุย ผมได้ครอบครองมาสองอันนะครับทุกคนและคลิปนี้ครับทุกคนผมจะมาสุ่มเจ้าตรงนี้ครับทุกคนอ๋อเป็นซาก้าอันใหม่นะครับทุกคนผมก็เตรียมไว้เรียบร้อยนะทุกคนหนึ่งร้อยยี่สิบหกอันมันเปลี่ยนจากหนึ่งร้อยหนึ่งอันนะทุกคนเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบหกแม่งโคตรเยอะเลยนะครับผมจะมีด้วยกันอยู่สามอย่างนะทุกคนทั้งสามอย่างเนี่ยจะเป็นหนึ่งในเจ็ดล้านนะครับผมอันแรกนะทุกคนจะเป็นของหนวดดำ Strongest Caption นะครับผมอันที่สองทุกคน Big Mom นะครับผมอันที่สามทุกคนอันนี้สวยมากนะครับผมของโอเด้งนะทุกคนก็ จริงๆผมอยากได้ของโอเด้งที่สุดแล้วนะครับทุกคนลองลงมาก็เป็นของไอ้เจ้าตัวเนี้ยไอ้มันชื่ออะไรนะไคโดนะครับผมบิ๊กมัมนี้ไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่ทุกคนไม่ค่อยสวยเลยนะครับผมแล้วผมก็มีการันตีด้วยนะครับทุกคนหนึ่งร้อยอันนะ คือที่มันอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับทุกคนมันจะมีการันตีแบบ normal ด้วยนะครับทุกคนเห็นปะซ้ายล่างนะครับผมต้องสุ่มให้ได้ ห้าหมื่น ครั้งนะทุกคนมันก็จะเป็นอารมณ์เดียวแบบ super roll นะครับผมการันตี หนึ่งแสนขึ้นนะซึ่งผมบอกเลยทุกคน ห้าหมื่น แม่งโคตรเสียเวลาเลยครับทุกคน ผมว่าไปรอโค้ดจากอัปเดตแล้วค่อยมาสุ่มเอาทีเดียวน่าจะคุ้มกว่านะครับผมซึ่งตอนนี้ผมสุ่มไปประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน โรแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าเราได้อะไรมาบ้างนะนี่ทุกคนอันใหม่ที่ถูกเพิ่มเข้ามานะครับผมของเจ้ามันชื่ออะไรนะเอเนลนะครับผมอันนี้ก็สวยนะทุกคนแต่ มันหนึ่งในล้านนะทุกคนมันค่อนข้างที่จะหาง่ายนะครับผมแล้วก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับทุกคนนอกนั้นผมก็สุ่มซ้ำนะเนี่ยหนึ่งในเจ็ดแสนผมสุ่มซ้ำได้สามอันนะครับผมหนวดดำทุกคนได้มาสามอันจริงๆได้เยอะกว่านี้นะทุกคนแต่ผมลบไปแล้วนะครับผมลบช่องมากๆเลยอ่ะไม่พูดพร่ำทำเพลงทุกคนเดี๋ยวผมจะมาสุ่มเจ้าตัวนี้ดีกว่านะครับผม นี่หนึ่งร้อยกว่า roll ทุกคน ซึ่งไอ้เหี้ยแม่งน่าจะนานเดี๋ยวเราทำการเร่งเวลาเลยนะครับผมแล้วเรามารอลุ้นดีกว่าทุกคนว่าเราจะได้อะไร แต่ก่อนที่จะสุ่มทุกคน ผมขอใส่เจ้าตัวนี้ก่อนทุกคนอ๋อนี่นี่สเกลเตอร์นะครับผมตอนนี้เราสามารถหาดราก้อนบอลได้แล้วนะครับทุกคนมาคุยกับเจ้าตัวนี้นะทุกคนไซตามะนะครับผมแล้วมันจะให้ quest เรามานะทุกคนสุ่มทั้งหมด สองพัน ครั้งนะครับผมเราจะได้เอ่อดราก้อนบอลมาหนึ่งลูกนะครับทุกคนก็หาง่ายขึ้นแต่ก่อนแล้วนะสำหรับดราก้อนบอลอ่ะหนึ่งร้อยยี่สิบหก roll ครับทุกคนรวมกับ roll การันตีจัดไปครับคือระหว่างทางถ้ามันออกอันอื่นนี่ถือว่าโชคดีมากนะครับผมไป let's go โอ้อันนี้ต้องอัตโนมือนะครับทุกคนแม่งอัตโนมัติไม่ได้ด้วยคือไม่รู้ว่าทำไมต้องอัตโนมือนะโอเค ทุกคนนั่งกดโคตรนานเลยครับแล้วไม่มีอะไรออกมาระหว่างทางเลยนะทุกคนใช้ auto click ก็ไม่ได้นะครับผมถ้าเราเผลอกด skip ไปแล้วเราพลาดไปนี่ค่อนข้างที่จะแย่นะครับทุกคน หนึ่งร้อยยี่สิบห้าทับหนึ่งร้อยยี่สิบห้า แล้วลิ้นพันอ่ะทุกคน roll ที่หนึ่งร้อยยี่สิบหกครับขอเป็นโคสกิโอเด้งใช่ไหมมันชื่อนี้ปะไม่รู้สุ่มไปแล้วครับเฮ้ยโอ้ยได้โอเด้งโอ้ยโอ้ย equip equip ทุกคนได้เลยครับไม่มีเอฟเฟกต์อะไรทั้งสิ้นนะครับผมได้มาแล้วทุกคนสำหรับโคสกิโอเด้งนะครับผมเอ้ยเราขออะไรเราก็ได้อย่างนั้นเลยแล้วทุกคนถ้างั้นเราขอแบบหนวดดำเลยได้ไหมหนวดดำแม่งมีแล้วไอสัตว์ลืมขอเป็นเออมันชื่ออะไรวะทุกคนไอไคโดอ่ะคือถ้าเราจะ เอ เอฟ เค เพื่อเก็บซาก้าขออีกน่าจะไม่เก็บแล้วนะทุกคนเพราะว่าหนึ่งร้อยยี่สิ สิบห้า อันมันนานมากเลยนะครับผมแต่เรามาดูที่โอเด้งดีกว่านะครับทุกคนเอฟเฟกต์นี่มีฮาคิด้วยนะครับผมแล้วก็มีอ๋อเขาเรียกว่าอะไรวะออร่าสีส้มนะครับผมแต่ผมไม่ชอบคำข้างบนเท่าไหร่ทุกคนวาโนซาก้าโอเด้งนะครับผมมันดูแบบ ไม่ค่อยสวยนะครับผมอยากให้เขาไปออกแบบฟอนต์แบบใหม่มานะอ่ะทุกคนเราก็มี super roll อยู่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดล้านถุยลิ้นพันจริงๆทุกคนแล้วก็มี super roll นะครับผมอยู่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดอันนะเดี๋ยวผมจะใช้ auto skip นะครับผมไปสุ่มไปเลยครับทุกคน เดี๋ยวผมจะเร่งเวลาให้นะครับผมว่าเราได้อะไรมาบ้างนะทุกคนก็ขออะไรก็ได้นะทุกคนหนึ่งในห้าล้านบวกนะ คือผมได้หนึ่งในแสนห้ามาโคตรเยอะเลยครับทุกคนผม อ๋อสุ่มไปประมาณสามการันตีมั้งสำหรับ super roll นะครับผมแต่ไม่ได้อัดคลิปไว้นะทุกคนเพราะว่าแม่งสุ่มได้หนึ่งในห้าแสนสามครั้งอ่ะทุกคนก็ไม่รู้ว่าจะอัดไปทำไมนะครับผมในครั้งนี้เรา skip ดีกว่า หนึ่งร้อย roll ครับทุกคนไม่สามารถหวังอะไรได้เลยนะครับทุกคนสำหรับ super roll นะแล้วก็การันตีของ super roll ไม่รู้ว่าเราจะหวังได้หรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมฉะนั้นเรากดเลยครับเรามาลุ้น อย่าบอกนะ อย่าบอกนะว่าหนึ่งในแสนห้าไอสัตว์ เฮ้ย ไอเหี้ยเซียนหกวิถี ใช่ทุกคนหนึ่งในล้านเจ็ดครับ Saga of Six Paths เฮ้ยเอามาทำเหี้ยอะไรมีแล้ว โอ้โหทุกคนเราได้ซ้ำมาสองอันนะครับผมสำหรับ super roll นะทุกคนเอาจริงๆผมขาดโคตรเยอะเลยนะทุกคนดูดิ เนี่ยผมขาดเยอะมากเลยนะครับทุกคนแต่มันออกของซ้ำซึ่งของซ้ำแม่งออกโคตรบ่อยเลยนะครับผมแล้วอันนี้มันก็ดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับทุกคนถ้ามีการ craft เกิดขึ้นเป็นแบบของนารูโตะเอ่อหกวิถีอย่างเงี้ยน่าจะดีนะครับผมก็น่าจะประมาณนี้ละกันนะทุกคนก็มาอวดนะครับผมว่าเราสุ่มได้ของดีแบบไม่เกินชั่วโมงหนึ่งอะทุกคนประมาณชั่วโมงหนึ่งผมก็สุ่มได้แบบสองครั้งติดเลยนะครับผมสำหรับเจ้าโซโล่นะครับทุกคนแล้วก็เกียร์สี่นะครับทุกคนผมชอบที่สุดน่าจะเป็นเกียร์สี่นะทุกคนออร่ามันสวยดีนะครับผมแล้วก็ได้เจ้าโอเด้งมาแบบการันตี ไอ้ยังแม่งเกลือไม่ไหวเลยทุกคนเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูครับบ๊ายบาย เฮ้ยสุดยอดเลยว่ะได้เซียนหกวิถีซ้ำกันสามอันเหลือจะเชื่อ